สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเข้าเกมค้อนไอเกมค้อนไอเกมเนี่ยครับ เกม Getting Overit เนี่ยครับ อย่างแรกเลยเราก็ผมจะให้ไฟล์เกมไป มันจะได้มาแบบนี้ พอดาวน์โหลดเสร็จได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดคลิกขวาแยกทั้งหมด ก็คือการแตกไฟล์นะครับ สามารถแตกได้หลายแบบอาจจะเป็น WinRAR ก็ได้ เนี่ยแบบแบบนี้มันก็จะไวหน่อย แต่ว่าหลักๆเลยก็กดแยกทั้งหมดได้ครับ มันน่าจะมีทุกคนนะบน Windows อ่ะ พอแตกไฟล์เสร็จแล้ว เราก็จะได้เอ่อได้เป็นโฟลเดอร์เกมตัวนี้มา เอาได้เป็นโฟลเดอร์เกมตัวนี้มาครับ เดี๋ยวรอแตกไฟล์เสร็จสักครู่ พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เราสมัครแอป Worldbox เรียบร้อยแล้ว อ่า มันจะเป็น Worldbox แอปนี้ แล้วก็ที่ผมขออีเมลนะครับ ผมจะขออีเมลตรงนี้มา เพื่อที่อนุญาตให้เราเข้าเกมได้ เสร็จแล้วเรากดดับเบิลคลิกที่ไอคอนเกมได้เลยปุ๊บ ทีนี้ก็รอมันเข้าเกมครับ โอเค มันเข้าเกมเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้ใส่อีเมล เดี๋ยวรอสักครู่เนี่ย มันจะให้ใส่อีเมล เราใส่อีเมล TiktokBox เข้าไปได้เลยครับ ปุ๊บ โอเค กดตรงนี้ทีนึง เสร็จแล้วใน Setting กดติ๊ก Full Screen ออก เบาเสียงสามอันล่าง แล้วกด Back ห้ามกด Apply นะครับ ถ้ากด Apply เกมจะบั๊ก เสร็จแล้วกด New Game เพื่อเล่นได้เลยครับ ถ้าเสียงเอฟเฟกต์ดัง ให้มากดตรงลำโพงด้านล่าง เห็นลำโพงด้านล่างไหมครับ ล่างขวามือเอา เมาส์ผมไม่เห็น โอเค อันนี้กดอนุญาตไป กดคลิกขวาที่ลำโพง ตัวเปิดตัวปรับระดับแต่งระดับเสียง เสร็จแล้วก็ไปลด เอ่อ ลดเสียงเกม ลดมาเยอะๆเลย เพราะว่าเอฟเฟกต์มันจะดัง นี่เราเข้ามาแล้วเราก็เล่นได้เลย การเล่น อันนี้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี มันก็จะเป็นการโกงนะ อันนี้ไม่เราไม่ใช้อยู่แล้ว การเล่นเราแค่ใช้เมาส์หมุนเป็นวงกลม หมุนเป็นวงกลมปุ๊บ ประมาณนี้ ถ้าเราจะจิก เอ่อ สมมุติว่าเราปีนไม่ได้เห็นไหม มัน มันลื่น มันลื่น เราก็กดคลิกซ้าย เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน ปุ๊บ กดง้างเมาส์ไปปุ๊บ กดคลิกซ้ายปุ๊บ มันก็จะเกาะ เห็นไหม ปุ๊บ แล้วก็วน แล้วก็เกาะ เป็นจังหวะครับ วนคลิกซ้าย วนคลิกซ้ายปล่อย วนคลิกซ้ายปล่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ ลองเล่นดูนะ ประมาณนี้ พอเวลากด Test Effect ก็มากดตรง เข้าไปที่ตรงนี้ แล้วกด Test Effect เอ่อ Test Effect ได้เลย กดตรงนี้ Test ปุ๊บ แล้วก็มาดูในเกม อ่ะ มันก็จะ test ให้ละ ทีนี้ตอนเราไลฟ์เราก็เปิด Tic Studio เดี๋ยวเราเปิด Tic Studio ขึ้นมา พอเปิด Tic Studio เสร็จเราจัดหน้าไลฟ์เอ่อเราก็จัดหน้าไลฟ์อะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็ จะให้ กดไลฟ์ได้เลย เรามากดไลฟ์ใน Tic Studio ทีหนึ่ง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ คอมค่อนข้างช้ามาก โอเค เรามากดเริ่มไลฟ์ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ พอกดเริ่มไลฟ์เสร็จแล้วปุ๊บ เราไลฟ์พอเราไลฟ์เสร็จแล้วใช่ไหม กดตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็มาหน้า TikTokBox แล้วเรามากด Start Live ตรงนี้ปุ๊บ โอเค ถ้าเครื่องใครแบบยังไม่เคยกดไลค์นะ มันจะให้ล็อกอิน TikTok ทีหนึ่ง อันนี้มันจะให้เลือกเหมือนกันเหรอ อันนี้ อันนี้ โอเค เอา โอเค มันจะให้ล็อกอิน TikTok ทีนึง เราล็อกอินยังไงก็ได้ เช่นสแกนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ เพื่อให้มันล็อกอินได้นะ แค่นี้ แล้วเราก็เปิดหน้านี้ไว้ก็ได้ ไม่แน่ก็ ผมไม่แน่ใจว่าปิดแล้วมันจะติดเปล่านะ แต่เปิดค้างไว้ก็ได้ครับ มันไม่น่าหนักอะไร เสร็จแล้วก็กดปิดเสียงหน้าไลฟ์เราไว้ แค่นี้ครับ ประมาณนี้ก็เล่นได้แล้ว ถ้าจะมาแก้ไข TikTokBox ก็ ผมมีคลิปสอนอยู่ครับ ในช่องนี้ ช่อง TikTokBox นี่ วิธีใช้งานเบื้องต้นตัวนี้ได้เลย มันจะมีการสอนช่วยเซตของขวัญอะไรอย่างนี้ ลบเพิ่มของขวัญอะไรต่างๆ ประมาณนี้ครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ